ไม่ได้สอบหลายวันแล้วครับอันนี้มีพนักงานใหม่มาสอบอีกคนนึง พร้อมไหมพร้อมแล้วขึ้นรถเลย ครับ มาดูกันครับ เดี๋ยวขอดูพื้นฐานอย่างเดียวถอยแทงด้านซ้ายด้านขวาเข้าซองเนี้ย นะโอเคนะพร้อมแล้วไปเลย โอเคพับล็อกได้ครับพับล็อกได้แล้วก็ถอยเข้าไปเลย ไป โอ้นี่ครับโอเคค่อนข้างจะมีทักษะอยู่ครับ แล้วพับล็อกเข้าแล้ว โอเคการคืนล้อนะครับให้เข้าช่องได้ balance ดีครับโอเค เรียบร้อยครับข้างขวา โอเคโอเคเยี่ยม มาข้างซ้ายเลยมาหาผมนี่ เอาเลย เดินหน้ามา เอาเลยถอยเลยด้านซ้ายครั้งที่หนึ่งมันมีตู้คอนเทนเนอร์ด้วยมันจะมีจุดบอดนิดนึงนะครับ ถ้าคนไม่มีทักษะไม่ชำนาญนี่ถอยลำบากครับ อันนี้โอเคครับน่าจะมีพื้นฐานมาแล้ว คือเบื้องต้นผมก็จะดูแค่พื้นฐานนะครับแล้วก็ทักษะเบื้องต้นของการขับรถนะครับ พับล็อกจะไม่เข้านะครับโอเคยืดไปใหม่ ไป เอาละครับวงเดือนเข้าแล้ว พับล็อกได้ครับเพื่อความรวดเร็วครับ โอเคแล้วก็จะไปการจัดตรงนะครับจัดตรงด้านซ้ายด้านขวาให้มันเข้าได้ balance กันนะครับ โอเค โอเคก็รวมๆแล้วพื้นฐานดีครับโอเคโชเฟอร์ ผ่านแล้วผ่านแล้วเดี๋ยววนรถไปจอดที่เดิม สัมภาษณ์ต่อ โอเคครับขอบคุณครับ